ใครนะคะที่มองหารถใช้ทำมาหากินรถใช้ขนของนะคะคันนี้ตอบโจทย์ไมล์คันนี้ยังไม่ถึงแสนนะคะ ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะทุกคนเป็น cab ที่สามารถเปิดได้นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเบนจาเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการรีวิวเหมือนเดิมนะคะ ในคลิปนี้ค่ะน้องเบนมาแปลกนะคะ ปกติเนี่ยจะเห็นแต่น้องเบนรีวิวคลิปอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแปลกตานิดนึงนะคะ สีดำสวยดุเข้ม ใครนะคะที่มองหารถใช้ทำมาหากินรถใช้ขนของนะคะ คันนี้ตอบโจทย์นะคะที่สำคัญนะคะ รถปี 2016 แต่ไมล์ไม่ถึงแสนนะ ไมล์คันนี้ยังไม่ถึงแสนนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะกับ TOYOTA REVO SMART CAB นะคะ คันนี้ปี 2016 นะคะ ทุกคนสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คันนี้ ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ไมล์ไม่ถึงแสนนะ คันนี้ปี 2016 2.4 E นะคะ ขออนุญาตรีวิวแบบว่าให้เห็นทุกสัดทุกส่วนนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยปี 2016 นะคะ ก็เขาเรียกว่ายังเป็นโฉมหน้าเก่าอยู่ ยังเป็นโฉมหน้าเก่าอยู่นะคะ ก็กระจังหน้าตรงกลางเนี่ยนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นโครเมียมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะ แต่คนละสีผิวกันนะคะ ไม่ใช่สีผิว คนละพื้นผิวนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบผิวแบบนาโนนะคะ ไม่ใช่หยาบนะคะ เขาเรียกว่าผิวนาโนนะคะนี่ชั้นนี้เป็นผิวนาโน ชั้นนี้เป็นผิวนาโน ออกด้านนิดนึงนะคะ ให้อารมณ์ความสปอร์ตเนาะ ความสวยงามนะคะ ตรงนี้โลโก้ใหญ่ๆของโตโยต้าของเขาเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยก็เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ นี่ครอบมาด้วยสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ เข้ากันมากเลยนะกับสีเดียวกับกระจังหน้านะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ มีตาสัญลักษณ์ Revo นี่นะคะ ในส่วนของล้อค่ะ ล้อของเขาก็เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะคะ ทุกอย่างภายในตัวรถคันนี้นะคะ จะบอกเลยว่าสวยเดิมนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมาจากโรงงานนะคะ คันนี้ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของรถเดิมๆ และที่สำคัญอย่างที่บอกคันนี้ไม่ถึงแสนนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะ นี่มากับสีดำให้อารมณ์ความดุดันเนาะ มีสัญลักษณ์ตรงนี้มาให้นะคะ Hilux กระจกมองข้างของเขาตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นสีดำด้านเนาะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลย ในส่วนของมือจับของเขาก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ มีที่ครอบมาให้นะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้กันรอยกันเล็บกันนู่นกันนี่ทำให้ตัว body ของตัวรถนั้นไม่เสียหายนะคะ ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะทุกคน เป็น cab ที่สามารถเปิดได้นะคะ ไม่เสียเวลาขออนุญาตเปิดให้ดูเลยแล้วกัน ปุ๊บ มาค่ะ อย่างที่บอกคันนี้เป็น Smart Cab แล้วก็เป็น cab ที่เปิดได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ เวลาคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยขึ้นลงสามารถเปิด cab ตรงนี้ได้เลยเนาะนี่โทนสีด้านในของเขาค่ะ โทนสีด้านในของเขาก็จะเป็นสีดำตัดกับสีน้องเบนไม่มั่นใจว่ามันคือสีอะไร น่าจะเป็นสีครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลออกเขียวนิดๆหรือเปล่าประมาณนั้นเนาะแต่อารมณ์ทุกอย่างแล้วก็เรียกว่าแต่ภาพรวมทุกอย่างเนี่ยถือว่าสวยนะคะถูกออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยเนาะให้เขาเรียกว่าโทนสีอบอุ่นสบายๆตานะคะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูในส่วนของด้านในเลยนะคะ ใครที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กเหมือนน้องเบนขับคันนี้ได้สบายๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ขับสะดวกขับง่ายนะคะ กระบะก็จริงนะคะ ไม่ได้ใหญ่เทอะทะอย่างที่คิดนะ คันนี้ 2.4e ประหยัดน้ำมันด้วย เครื่องยนต์ดีเซลนะคะคันนี้ มาในส่วนของพวงมาลัยกันต่อค่ะ พวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมระดับเสียงการโทรเข้าโทรออกได้หมดเลยนะคะ นี่ จากปุ่มตรงนี้นะคะ โหมดต่างๆ ภายในตัวรถนะคะ เวลาที่เราเล่นวิทยุเครื่องเสียงอะไรก็ช่างนะคะ ตรงนี้สามารถเลื่อนได้เนาะ เอาขึ้นเอาลง เสียงขึ้นเสียงลงนะคะ ตรงนี้ได้ พวงมาลัยก็หุ้มมาด้วยหนังสวยๆ แบบนี้จับถนัดมือเหมือนเดิมค่ะ มีตาโลโก้ของโตโยต้าตรงนี้ ตัดสีโครเมียมตรงนี้เล็กน้อยเพิ่มความสวยงามนะคะ โอเค มาในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางค่ะ ตรงนี้ ในส่วนของหน้าจอตรงนี้เป็นสีดำเงา piano black นะคะ ตัดโครเมียมค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ สีดำออกด้านๆนะคะ ตรงนี้สีดำด้านนะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ แอร์คันนี้ไม่ใช่แอร์ออโต้นะคะ ยังเป็นแบบอัตโนมือนะคะ เราสามารถปรับได้ด้วยมือของเรา จะเอาความเย็นเท่าไหร่ เอาแอร์เท่าไหร่ เอาพัดลมเท่าไหร่ ในส่วนของฝั่งที่นั่งเราก็สามารถปรับได้นะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องใส่อะไรก็ได้นะคะ ใส่หน้าเล่ม ใส่คู่มือ ใส่นู่นใส่นี่ตรงนี้ สามารถนี่เป็นช่องแบบกว้างๆเลยนะคะ คันนี้ช่องกว้างๆนะ และมีช่องด้านบนมาให้ด้วย อันนี้เขาเรียกว่า crew pack นะคะ น้องเบนเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่น่าจะถูกนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถใส่อะไรก็ได้ เวลาที่เราเดินทางเนี่ย สามารถซื้อน้ำอัดลมซื้อนู่นซื้อนี่ กระป๋องไม่ได้ใหญ่มากหรือเท่ากระป๋องขวดน้ำขวดละ7บาท8บาทเนี่ย สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ แช่ไว้กินเย็นๆสบายๆ เวลาเดินทาง เพิ่มความสดชื่นให้กับเรานะคะอ่ะโอเค มาดูว่า นี่นะคะ คันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo ค่ะ Smart Cab นะคะ คันนี้ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2,993 ซีซี 150 แรงม้า ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของแรงม้าค่ะ สมรรถนะในการขับขี่ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ อย่างที่น้องเบนบอก ใครอยากได้รถที่เสริมความทำมาหากินขนของไปนู่นไปนี่ คันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างสบายๆ ด้วยความเป็น smart cab cab เปิดง่ายด้วยนะคะ คันนี้มาแบบสวยๆเลย โอเค ในส่วนของคันเกียร์ค่ะ คันนี้แผงคอนโซลตรงกลางตรงนี้ทำมาค่อนข้างดีนะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้ 2 จุดนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่จับแก้วน้ำ ดื่มน้ำ โอเคเลยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่อะไรก็ได้ แว่นตาก็ได้ โทรศัพท์ก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงกลางตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่าช่องใส่แว่นตามาให้แล้วล่ะ ไฟเปิดปิดได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราปิดรถ ตรงนี้ก็จะดับให้เองอัตโนมัติเนาะไม่ต้องห่วง มาต่อในส่วนของเกียร์ค่ะ เกียร์ก็ มือเล็กๆ อย่างน้องเบนจับถือว่าจับได้โอเคเลยนะคะ ถนัดมือ สีดำนะคะ สีดำตัดโครเมียมนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดใช้ง่ายนะคะ ในส่วนของเบรกมือ อุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปของตัวรถรุ่นทั่วไปนะคะ ช่องเก็บของตรงนี้ให้มาค่อนข้างใหญ่นะคะ ใส่อะไรก็ได้ตรงนี้กระดาษทิชชู่หรือว่าอะไรก็ได้เนาะปุ๊บ สีก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นสีออกโทนอบอุ่น ขออนุญาตสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์และดูเลขไมล์นะคะ มาค่ะ <coughs> มาค่ะ สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็เลขไมล์อย่างที่บอกไปว่าเลขไมล์คันนี้ไม่ถึงแสนกิโลนะคะ นี่คันนี้อยู่ที่ 95,620 กิโลเมตรนะคะ รถปี 2016 เฉลี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยนะคะ น่าซื้อนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมสภาพเดิมๆนะคะ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ นี่สวยๆแบบนี้ค่ะ ไปค่ะ ปิดค่ะ ค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บางคนเขาอยากจะแบบว่าโอ้น้องเบนอยากให้รีวิวแบบชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี่ในส่วนของฝั่งคนนั่งด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นเบาะหนังนะคะคันนี้ค่อนข้างที่จะนุ่มนะ แล้วก็มีบุตรงนี้มาให้นะคะ ไว้เวลาเราพิงหลังเนี่ยจะได้ไม่ต้องปวดหลังไม่แข็งนะคะ ตรงนี้นุ่มๆนี่รับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะคะ ลำโพงก็ 1 2 3 4 ให้มา4จุดอุ้ยตรงนี้มีด้วย นี่และที่สำคัญนี่ตรงนี้ ลึกมากทุกคนถือว่าใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ น้องเบนล้วงมือเข้าไปนะคะ นี่ข้อดีของเขาอีกหนึ่งข้อใส่ของได้เยอะนะคะ ปิด เดี๋ยวจะพาดูในส่วนของรอบๆตัวรถแล้วก็พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ มีสัญลักษณ์บอกนะ Toyota Hilux PRERUNNER 2.4e นะคะ นี่ ด้านหลังของเขานี่ มือจับตรงนี้เป็นแบบโครเมียมนะคะทุกคน ปุ๊บ ตรงนี้แล้วก็ สะดวกสบายในการใช้งานค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กอย่างน้องเบนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ อย่างที่บอกนี่ขนของได้เยอะนะ ใครที่มองหารถในการเสริมธุรกิจหรือว่าไปต่อยอดในการทำธุรกิจเนาะ เวลาที่จะปิดก็ อึ๊บ สวยๆแบบนี้ <laughs> มาค่ะในส่วนของไฟด้านท้ายของเขานะ ไฟด้านท้ายของเขาก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนด้านหน้าเลย ใส่กรอบมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีโครเมียมมาให้ วัสดุของเขาทุกอย่างค่อนข้างแข็งแรงดีนะคะ สวยเดิมนะคะ คันนี้อย่างที่บอกว่าสวยเดิมจากโรงงาน มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเบนจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเครื่องนะ ใช้นิ้วอันเล็กๆของเรานะคะ สอดเข้าไปค่ะ และดันขึ้นค่ะ แล้วก็ยก อึ๊บ หนักอยู่ค่ะ <laughs> แต่ก็ไหวนะคะ นี่ อยากดูตรงไหนบ้างคะ จะ ให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะคะ เดี๋ยวรบกวนนะคะ ช่างกล้องถ่ายให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะคะน็อตทุกตัวนะคะ คันนี้ไม่เคยขยับอย่างที่บอกนะคะ สวยเดิมน็อตไม่ขยับนะคะ นี่ให้ดูทุกอย่างนะคะ แก้มข้างเดิมค่ะ คานเดิมค่ะ ทุกอย่าง ทุกอย่างอย่างที่บอกเดิมๆนะคะ คันนี้เครื่องยังดีอยู่เลยนะ รถปี 2016 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 กว่ากิโลนะคะ ก็ถือว่าคนใช้รถหรือเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้น้อยนะคะ มั่นใจในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ช่วงล่างก็ยังเดิมๆอยู่เนาะยังสภาพดีอยู่นะคะคันนี้ใครที่สนใจนี่ทักมาหาน้องเบนได้นะคะคันนี้ ขออนุญาตปิดค่ะ Toyota Hilux Revo ค่ะ 2.4 E ปี 2016 นะคะคันนี้อย่างที่บอกก็สวยเดิมนะคะคันนี้ความแข็งแรงทุกอย่างช่วงล่างห้องเครื่องยังคงทนเหมือนเดิมนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 กว่ากิโลนะคันนี้ยังไม่ถึงแสนนะคะ สภาพยังสวยๆแหละคันนี้วิ่งมาก็น้อยนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดี แล้วก็วิธีการใช้งานรถนี่ค่อนข้างเขาเรียกว่าไม่ได้ใช้หนักหน่วงอะไรนะคะคันนี้นะคะราคา 529,000 บาทนะคะคันนี้ 529,000 บาทนะคะ รถใหม่อยู่ที่ 799,000 บาท ประหยัดไปเกือบ 300,000 นะคะ ถือว่าประหยัดเงินในกระเป๋าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใครสนใจโทรหาน้องเบนนะคะ ที่เบอร์ 094-109-1164 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าอยากที่จะเข้ามาดูรถก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์หลายยี่ห้อเลยนะคะ เอกสารในการออกรถก็ไม่ยุ่งยากค่ะ อาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ แค่โทรมาปรึกษากันนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะนำรถสวยๆมารีวิวมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกๆท่านได้ชมนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปกันจนจบนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ